ท่านพระจันทร์ บอกผมหน่อยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ถ้าเป็นความฝัน ทำไมมันถึงเหมือนจริง ราวกับว่าเกิดขึ้นจริงๆ ทั้งความรู้สึกเมื่อมีลมพัดและความรู้สึกใจเต้นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถ้าคืนนี้ฝันอีก เราจะต้องรู้ให้ได้ว่านายเป็นใคร Time ทำไมเราถึงฝันแบบนี้ ฝันต่อเนื่องกัน ราวกับเป็นเรื่องจริง
เราไปหาที่คุยกันดีกว่านะ
มีคำบางคำที่เก็บเงียบงัน คอยเฝ้ารอวันที่ควรบอกคำนั้น ให้เธอได้รับฟัง
ทีนี้จะบอกได้ยัง
เราเกิดจากความฝันที่มีตัวตน
ผ่านมาแสนนานเพื่อจะสื่อไปหา
เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์
ให้เธอ
และแรงความเชื่อ
ได้รู้สึก
แรงอธิษฐานของกัส
แต่ยิ่งทำเท่าไร
จิตที่บริสุทธิ์
กลับเหมือนว่าเธอไม่สน ยิ่งทำแค่ไหน ยิ่งเกิดคำถามในใจ เป็นความเงียบที่ดังข้างใน เธอเคยรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม เสียงข้างในที่ดังตะโกนฉันรักเธอ เก็บเอาไว้ข้างในเรื่อยมาตลอด รู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม รักที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้พูดไป เก็บเอาไว้ข้างในหัวใจตลอดมา
กัสยังไม่เคยมีแฟน ยังไม่เคยนอนกับใคร
เงียบที่ดังที่สุด
เท่ากับเป็นเหมือนผ้าสีขาว ที่ยังไม่ถูกแต่งแต้มสีใดๆ แล้วก็ยังไม่เคยมีอะไรกับใครด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่เราไม่เคย
เกี่ยวสิ นั่นหมายถึงพลังอันบริสุทธิ์ ที่ทำให้เรามีตัวตน
ที่
และแรงความเชื่อและแรงอธิษฐานล่ะ
เท่าไร เธอจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ฉัน
กัสรู้ดีแก่ใจ กัสเชื่อเรื่องพรหมลิขิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่
ทุ่มเทเพราะรัก
ว่าไม่ต้องใฝ่หาถึงเวลามันก็จะมาเอง
ทำเท่าไร
ส่วนแรงอธิษฐานน่ะ กัสอยากเจอผู้ชายแบบเราไม่ใช่เหรอ
ยิ่งเหมือนว่าเธอไม่สน ยิ่งทำแค่ไหน ยิ่งเกิดคำถามในใจเป็นความเงียบที่ดังข้างใน
เรารู้หมดแหละอย่าพยายามปฏิเสธ
เธอเคยรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม
อย่าลืมดิ เราเกิดจากจิตที่กัสสร้างขึ้น
เสียงข้างในที่ดังตะโกนฉันรักเธอ เก็บเอาไว้ข้างในเรื่อยมาตลอดรู้สึกไหม
เราคือส่วนเติมเต็ม
ได้ยินบ้างไหม
เราคนที่ทำให้กัส
รักที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้พูดไป
มีความสุข
เก็บเอาไว้ข้างในหัวใจตลอดมา เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน รู้สึกไหม
กัสชอบผู้ชายแบบเรา
ไหม
กัสรักเรา
รักที่ฉันยังไม่เคย
เราจะทำให้กัสมีความสุขตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กัสจะมีเราอยู่ข้างๆเสมอ
แต่ทามไม่มีตัวตนอยู่จริงบนโลกความเป็นจริง
ถึงเราจะไม่มีตัวตนจริงๆในโลกความเป็นจริงของกัส แต่ยามที่กัสนอนหลับ จะมีเราคอยปกป้องดูแล
มันจะเป็นจริงได้จริงเหรอ ความจะไม่หายไปใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปได้จริงเหรอ
เราบอกแล้วไง ว่าเราเกิดขึ้นได้ยังไงอะ เราจะหายไปก็ต่อเมื่อการมีความสัมพันธ์กับคนอื่น จูบหรือมีแฟน เราจะหายไป เพราะจิตบริสุทธิ์ที่สร้างเรามาถูกทำลาย
เราสัญญา เราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่ทำให้ทำหายไป ไม่มีวัน
เราเชื่อใจกัส
รู้สึกไหม
ขออะไรอีกสักอย่างได้ไหม
ได้ยินบ้างไหม
ได้
รักที่ฉันยังไม่เคย
ไม่ถามก่อนเหรอ เราอยากขออะไร
ไม่ถาม เราทำได้ทุกอย่าง
จะขอให้เลิกเรียกชื่อเรา ให้เรียกชื่อไทม์ที่เราตั้งให้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว กัสก็เหมือนกัน อย่าเรียกชื่อตัวเองว่าเรา ให้เรียกชื่อกัสแทน
ได้
เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจ ฉัน
เราคือส่วนเติมเต็ม เราคือคนที่ทำให้กัส มีความสุข